เดี๋ยวขอโปะด้วยน้ำพริกผัดหมูแม่สะสินะครับทุกคนกินกับห่อหมกนะครับหมูคือเน้นมากกดตะกร้าได้เลยทุกคนอร่อยมาก500 กรัม210 บาทรวมส่งด้วยนะครับอันนี้กี้แบบติดบ้านไว้เลยน้ำพริกห่อหมกข้าวสวยครับ อร่อยมาก อร่อยจริงทุกคน กดตะกร้าได้เลยครับ ไม่ผิดหวัง จะกินกับข้าวสวยเปล่าๆนะหรือว่าจะกินกับพวกห่อหมกไข่เจียว อร่อยจริงทุกคนแล้วเขาแบบไม่ค่อยมีมันนะครับเป็นแบบหมูแบบล้วนๆคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องแต่เข้มข้นกว่า เนาะรสชาติ แล้วก็หมูสับแบบเน้นๆ เขาก็จะขายได้ 200-300 ไม่ใช่ 2-3 แสนออเดอร์ทุกคน แปลว่าคนกดซื้อซ้ำเยอะมากนะ เหมือนน้ำพริกอ่องแต่ไม่ใส่ไอเนี่ยทุกคน มะเขือเทศ กินกับห่อหมกอย่างนี้ก็อร่อย เกลือหอมแดง วันดีคืนดีก็นึกอยากกินห่อหมกอยากกินน้ำพริกง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ส่วนห่อหมกนี้ได้จากตลาดแถวบ้านนะครับ <laughs> ตักให้ดูอีกทีนึง หมูล้วนๆเน้นๆทุกคน รสชาติเผ็ดกำลังดีนะครับ คิดว่ารสชาติเขากลมกล่อมอร่อยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาขายได้แบบ 200,000 300,000 ออเดอร์ มันไม่แพงด้วยแต่ว่า ต้องดูตะกร้าที่กี้ติดให้นะทุกคน เราจะไปสั่งติดตะกร้าผิดตะกร้า Like this. กี้ได้หนังไก่ยายกะลอมาครับทุกคนดูเยอะนะเนี่ย500 กรัมนะครับ219 บาทรวมส่งกดตะกร้าได้เลยนะครับ หนังไก่เขาชิ้นใหญ่นะทุกคนไม่ใช่เศษหนังไก่นะเนี่ยโอ้โหชิ้นใหญ่เลย อ่ะชิม กรอบ หอมหอม หอมนัวไม่เค็ม ไม่เหม็นหืนครับขนาดได้มาหลายวันละยังไม่เหม็นหืนเลย อร่อยกดสั่งได้เลยครับ เอาหนังไก่ยายกะลอมากิน <coughs> หนังไก่ยายกะลอครับ <coughs> หนังไก่ยายกะลอครับกินกับน้ำพริกผัดหมูแม่สสิ คือมันกินเพลินมากคน นี่นะ คลุกข้าว กดซื้อไปเถอะครับไม่ผิดหวังทุกคนคิดว่ารสชาติตัวเนี้ยกลมกล่อมกำลังดีมากๆ อร่อย เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งแบบทานแบบเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน <laughs> มันแบบกินข้าวกับน้ำพริกกินกับผักนี่มันแบบค่อนข้างแบบใช้เวลากี้เป็นคนกินช้ากินคำไม่ใหญ่ครับ โอเคครับใครอยากได้ก็หรือยังไง กดซื้อไปได้เลยครับทุกอย่างที่กี้เอามาค่อนข้าง ที่ทานแล้วรู้สึกชอบก็เอามาบอกต่อ นะครับทุกคนไปแล้วครับ